ถ้าจ่าย 9,990 บาท แล้วเขาให้ Pencil 4,000 กว่าบาท คุณไปเท่ากับคุณซื้อเครื่องนี้ 5,000 กว่าบาทเนี่ย คุณคิดว่าคุณเนี่ยอยากได้หรือเปล่า ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา และในที่สุดคุณผู้ชมวันนี้ก็มาถึงคุณผู้ชม วันที่เราได้รีวิว Tablet ของ Huawei อีกครั้งหนึ่งโอ้ปีนี้ Tablet Huawei นี่ออกมาหลายตัวนะ ก่อนหน้านี้ก็นดุจใช้ตัว 12 นิ้วกว่าๆเนี่ยโอ้จอสวยมาก และตัวจอ OLED นดุจก็ใช้อยู่ตอนนี้พี่มาร์คก็ใช้อยู่นะ แล้วก็ยังมีตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่มันแบบนดุจไปทำถึงที่จีนเป็นเรื่องเป็นราวมาใช่ไหมฮะรอบนี้มาถึงตัวนี้ HUAWEI MatePad 11.5 สแตลไปเลยอ่ะเปิดด้วยราคาก่อนนะคะ นี่คือราคานั่นเองนะคุณผู้ชม เป็นเจ้าของก่อนใคร Huawei MatePad 11.5 นะคะ หน่วยความจำภายใน 128 กิกบวก6 Wi-Fi เวอร์ชันนะ แรม 6 นะ 9,990 บาท ใจดีมีปากกาก็คือให้ปากกา Huawei M Pencil รุ่นที่ 2 ไปเลย 4,490 บาท แล้วคุณก็เอา WeTV VIP ไปอีกนะ 3 เดือน 429 บาท รวมเป็น 4,919 บาท ก็คือกลมๆมา 5,000 นะ ไอ้เครื่องก็ประมาณ 11,000 หักแล้วก็เหลือ 5,000 21 กรกฎาคม 2566 นี้นะคุณผู้ชม ถึงวันที่ 8 สิงหาคม 2566 นี้นั่นเอง โอ้โห ราคานี้บอกว่าดีมากเลยนะ แต่ว่ามันจะมีจุดดีจุดเด่นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง เริ่มต้นจากเรื่องแรกเลยคุณผู้ชม นี่คือ Huawei Tablet นะคะ MatePad 11.5 แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะข้างบนจะไม่ค่อยชัดนะเพราะมันเอียงขึ้น ลักษณะของการวางของเขานี่เดี๋ยวให้ตากล้องเขา refocus นิดนึงเนาะ นี่คือเคสของเขาซึ่งไม่ได้แถมนะ บอกไว้ก่อน การปรับระดับของเขาเนี่ยมันจะได้1ระดับเท่านั้น ก็คือระดับนี้ คือสมมติเราอยากจะตั้งให้มันตรงหน่อย อันเนี้ยไม่ได้นะครับ มันจะมีแม่เหล็กติดอยู่เลย ก็คือติดไปปุ๊บก็จะเชื่อมต่อนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะให้ลำโพงมา4ตัว แล้วก็ตัวเคสของเขาเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีเว้นช่องไว้เลย 1 2 นะ เดี๋ยวหมุนอีกข้างหนึ่งให้นะคะ เป็น 3 นะคะ แล้วก็ 4 แล้วก็มี USB Type C อยู่ตรงนี้นั่นเอง ตัวเคสกับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถแยกออกจากกันแบบนี้ได้ นี่คุณก็เอาไปใช้แบบแค่นี้ก็ได้ ไม่ต้องไปพกแบบหนาๆ มีคีย์บอร์ดบางคนแบบผมไม่อยากได้เงี้ยพี่อ่ะก็แค่นี้ก็ได้นะคะแต่ว่า kickstand ของเขาเนี่ยก็คือ 1 ระดับเหมือนกัน ก็คือต้องตั้ง 1 ระดับแบบนี้ คือมันไม่สามารถแบบอื่นได้อะลงไปกว่านี้ก็ไม่ได้นะฮะโอเค เข้าใจตรงกันนะวัยรุ่น เอาล่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือ Tablet ของ Huawei ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วดังนั้นนดุจจะอธิบายสั้นๆแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยจุดขายของเขาก็คงจะเป็นการที่ Huawei คงอยากเปิดตลาดที่ดูแล้วคุ้มราคามากขึ้นด้วยการใส่ชิปเซ็ตนะคะ ตัวแรงมาเลยอย่าง Snapdragon 7 Generation ที่ 1 ตัวนี้ถือว่าเป็นสเปคที่แรงจัดมากๆ ตัวน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยไม่รวมเคสนะอยู่ที่ 499 กรัมนะคะ แล้วก็ตัวของหน้าจอเนี่ยจะเป็นความละเอียดแบบ 2K นะ 2200 คูณ 1440 แล้วก็เป็นจอแบบ IPS LCD นะคะ ที่ให้ refresh rate มาที่ 120 Hz บนขนาดหน้าจอ 11.5 และอัตราส่วนอยู่ที่ 3:2 นั่นเองค่ะ กล้องหลังเนี่ยให้มา 1 ตัวนะคะ เป็น 13 ล้านพิกเซลค่า f เนี่ยอยู่ที่ 1.8 กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ มาดูหน่วยความจำกันบ้างนะคะ ให้มาที่ 128 กิก แรมนั้นจะอยู่ที่ 6 กิกค่ะ รองรับ Wi-Fi ทั้ง 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz แล้วก็เป็นใช้ Wi-Fi แบบ 2x2 MIMO นะคะ แบตเตอรี่ 7,700 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 22.5 วัตต์นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเปิดราคา 990 บาท มาพร้อมกับสโลแกน Huawei Notes นะคะเป็นมากกว่าโน้ตเมื่อเชื่อมต่อ Huawei M Pencil จอใหญ่ 11.5 นิ้ว อัตรา refresh rate สูงสุด 120 Hz และชิปเซ็ตทรงพลังขนาด 4 นาโนเมตร ก็คือ Snapdragon 7 Generation ที่ 1 นั่นเองค่ะ นั่นก็คือสเปคทั้งหมดนะคะของ HUAWEI MatePad 11.5 ตัวนี้ความน่าสนใจก็คือนี่เราต้องบอกก่อนว่าราคาเขาเนี่ยไม่ได้สูง เพราะถ้าคุณหักไอตัว M Pencil รุ่นที่ 2 ออกไปแล้วเนี่ยก็คือเหลือประมาณ 5,000 เท่านั้นเอง ซึ่งโอ้โห Tablet 5,000 จะดีกว่านี้เนี่ย ก็ไม่น่ามี โดยความที่ดุดเองก็ใช้หัวเว่ยอยู่นะคะที่บ้าน คือจริงๆเราจะโหลดแอปเนี่ยก็ปกติก็จะนี่นะคะ Huawei App Gallery เนาะตรงนี้นะคะก็โหลดเข้าไปก็คือเข้าไปก็คือโหลดแอปได้ทั้งหมดเลย แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราคนไทยอ่ะมันต้องมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะเราก็ใช้ Gbox ใช่ไหมคะ แล้วนี่คุณเห็นนี่ไหม Google Play Store ก็คือตัวเนี้ยน่าดุดดึงออกมาจาก Gbox ออกมาปุ๊บเนี่ยเข้าให้ดูเลย เข้าให้เด็กดู ก็คือเราสามารถเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยจากตัวของ Play Store ได้ทั้งหมดนั่นเองนะคะ มันอาจจะช้ากว่า Play Store ปกติเล็กน้อยนะคะ นิดเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวมันมานี่มาหมดละอ่ะนี่นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยได้เลย อย่างเช่นถ้าเราสมมติว่าอันนี้เนี่ยเป็น Huawei Free Script นะคะ Huawei Free Script เนี่ยก็คือการเขียนนะคะ เขียนเพื่อที่จะกลายร่างเป็นตัวของตัวหนังสือได้นะคะ สามารถเขียนได้ตรงทุกที่ที่มันพิมพ์ได้นะคะ นี่นะคะ อย่างอันนี้นะดูเขียนว่า Adobe Lightroom อันนี้เขียนนะ เขียนเอา แล้วก็กดตึกเข้าไป นี่นะคะ ก็คือเข้ามาปุ๊บก็จะเป็น Lightroom แบบนี้ใช่ไหมวันนั้นนดุดเล่นในเพจ คนบอกว่าพี่อย่าลืมโหลดลิกตุ้มนะอันนั้นอะไรลิกตุ้มถามไปถามมา อ๋อ Lightroom แต่จะเล่นมุกลิกตุ้ม โอ้โหนดุดแบบตับไหนเนี่ยอ่ะเราก็กดติดตั้งได้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการที่เราต้องบอกทุกคนก่อนว่า มันก็คือการใช้ third party เนาะเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เราโหลดตัวของ Play Store ได้นะคะ แล้วก็ใช้การโหลดแอปต่างๆ ซึ่งไม่ต้องห่วงนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือการโหลดผ่าน Play Store โดยตรงเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามันไม่มีทางที่ ใครจะมาสร้างแอปขึ้นมาเยอะขนาดนี้ได้ นี่ก็คือการลิงก์เข้า Store แหละเพียงแต่มันใช้วิธีการจำลองเป็นคล้ายๆกับ emulator เข้าไปนะคะแบบนี้สบายก็เป็น Lightroom เปิดได้ไหมอ่ะเปิดให้เด็กดูหน่อย อ่ะมาละลิกตูมขอต้อนรับสู่ <laughs> Lightroom นะโอเค อันนี้เราก็ใช้ได้นะคะอันนี้ก็บอกก่อนว่ามันสามารถใช้ได้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องลงทะเบียนนิดนึงนะคะ ซึ่งนดุก็จะมี Adobe อยู่แล้วอ่ะโอเค เมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดเรามี Adobe ID อย่างนดุเดี๋ยวก็เข้าได้นะคะ แล้วก็พวก Gmail Maps อะไรต่างๆเนี่ยเข้าได้หมดเลยนะคะ ก็นดุจะใช้ Gbox นี่แหละในการ ทะลุเข้าไปใช้งานพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Huawei Notes นั่นเองนะคะ Huawei Notes เนี่ยเป็นแอปที่ Huawei เนี่ยเขาพยายามจะสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็ใช้งานกัน ส่วนเรื่องสอนใช้เนี่ยนดุได้ทำคลิปไปแล้วคงอาจจะไม่ได้มาสอนใหม่ตอนนี้ แต่ว่าเราจะแจ้งให้ทราบว่า Huawei Notes เนี่ยถือว่าเป็นความหวังของหัวเว่ยเหมือนกันนะคะในเรื่องของการจดโน้ต ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะคะเรื่องของการจดโน้ตเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะโดยเฉพาะคนที่ใช้ Tablet เนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เหลือมากพอเราจะจดโน้ตนั่นนี่ได้ใช่ไหมซึ่ง Huawei Note เนี่ยก็จะเข้ามานะคะเข้ามาช่วยแล้วก็เชื่อมต่อนั้นลากไฟล์ลงมาใครแล้วเราทำให้ดูแล้วนะถ้าใครจำได้เนี่ยไปดูได้ขึ้นภาพให้ดูหน่อยก็ได้ว่าเราได้ทำให้ดูไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องของ Huawei Note ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งมันทำอะไรได้เยอะมากๆเลยทีเดียว โดยจุดเด่นหลักๆนะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้ การจดบันทึกนะคะที่ล้ำสมัยต่างๆนะคะการวาดต่างๆประสบการณ์การเขียนด้วยลายนิ้วมือที่เราได้บอกไปนะคะมากมายซึ่งเราสามารถเอารูปนะคะภายในเครื่องเนี่ยมาวางบนโน้ตแล้วเราก็สามารถที่จะตกแต่งหรือว่าจดโน้ตต่างๆได้เวลาเราเรียนหนังสือเนาะถ่ายรูปแล้วก็เลคเชอร์ต่างๆนะคะอันนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันซึ่งเป็นการจัดการบันทึกนะคะที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพของทางหัวเว่ยที่เน้นย้ำมันเลยทีเดียวนะคะในตัวของการใช้งานเอาว่า detail นี้เนี่ยมันยาวมากถ้าให้พูดเนี่ยโหหรือมาสาธิตเนี่ยคงจะยาวมากนดุจเนี่ยทำรีวิวตัวหัวเว่ยโน้ตโดยเฉพาะไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะสามารถไปดูได้ค่ะนอกจากนั้นเนี่ยหัวเว่ยเขายังเน้นมาในเรื่องของ PC Like นะคะหรือว่าการทำงานให้คล้าย PC นั่นเองหลายๆคนก็จะเป็นคำถามยอดฮิตแหละว่า Microsoft Office Microsoft Word PDF ต่างๆใช้ได้หรือเปล่านะคะนดุจลบออกแล้วติดตั้งให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูใหม่หรือว่าสามารถทำได้นะคะพวก PDF พวกเอกสารต่างๆนะคะ Line อะไรต่างๆที่เราเคยใช้งานกันเนี่ยสามารถใช้ได้นะฮะและถ้าเป็น Microsoft เนี่ยได้ทันทีเพราะ Microsoft กับ Huawei เนี่ยเขาจับมือร่วมกันด้วยนะจะเห็นว่า Huawei ก็จะมีหลายๆอย่างที่ใช้ของ Microsoft นะไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์บอร์ดบ้างหรือว่าตัวคอมพิวเตอร์บ้างนะคะอันนี้ก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันจะต้องล็อกอินเพราะหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่า Microsoft Word เนี่ยมันต้องใช้ของแท้นะมันถึงจะสามารถเปิดแก้ได้ทุกอย่างเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากใช้ Microsoft Word นะอยากใช้เวอร์ชันแค่แบบบนมือถือนะดุดแนะนำตัวนี้นะ WPS Office ตัวนี้เนี่ยจะทั้ง PDF ทั้ง Word Excel PowerPoint เนี่ยคือสามารถเปิดบน WPS Office ได้ทั้งหมดนะฮะก็คือเปิดไฟล์นามสกุลพวกนี้ได้แล้วก็จะมี Preset ต่างๆ Template ต่างๆเนี่ยให้เราเนี่ยได้ใช้งานไม่ได้แตกต่างจาก Microsoft Word เลยอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะแต่ว่ามันก็มีให้เราใช้งานกันที่สำคัญคือมันสามารถเปิดอ่านได้นะ WPS เนี่ยเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างจริงจังแล้วนะจะบอกให้นี่เพื่อนรุ่นพี่นดุดเขาทำอยู่ก็เลยรู้นะฮะนี่ WPS นะอันนี้ก็จะเป็นการจำลองในตัวของ PowerPoint ขึ้นมานะคะในการใช้งานต่างๆนั่นเองอ่ะก็สามารถใช้งานได้นะคะก็ Excel อะไรเนี่ยเขาแค่ทำให้ดูเฉยว่าใช้งานได้เนี่ยนะคะอ่ะนี่ก็คือที่ให้ใช้งานกันนะคะก็สามารถเปิดไฟล์เอกสารต่างๆได้อันนี้เป็น template เฉยๆนะที่เขาจัดมาให้เรานะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครอยากทำ WPS ก็ทำได้เลยนะคะใช้ตรงนี้อันนี้จะเป็น template ของ WPS ที่เราจะทำการใช่ไหมสรุปสิ้นปีสรุปงานประจำปีอะไรแบบนี้เนี่ยทำได้หมดเลยอ่ะเนี่ยแบบนี้คุณผู้ชมอันนี้คือเป็นแม่แบบนะแม่แบบแล้วเราก็ไปเลือกใช้งานกันได้นะคะโอเคก็เรื่อง Office ก็หมดปัญหานะคะแล้วก็หายห่วงว่าสามารถทำได้นอกจากนั้นพอเรามี Huawei M Pencil ที่เขาแถมมาให้ปุ๊บเนี่ยนะคะเราบอกเลยว่าพวกคีย์ลัดต่างๆที่เราจะลากออกมาจากมุมขวาไม่ว่าเป็นการเขียนบันทึกหน้าจอหรืออะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ยังใช้ได้เหมือนกับเครื่องรุ่นแพงๆปกติของทาง Huawei ทุกอย่างเลยถือว่าให้ฟีเจอร์มาแบบดีแล้วก็ไม่กักถ้าเกิดเราดูจากการเชื่อมต่อต่างๆจากตรงนี้นะคะถ้าเราเห็นจากการเชื่อมต่อตรงนี้เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีการเชื่อมต่อแบบไร้สายอยู่ใช่ไหมคะก็คือตัวนี้นะคะก็คือสามารถเชื่อมต่อขึ้นจอได้แบบไร้สายนั่นเองอันนี้ก็คือแบบให้มาครบหมดทุกอย่างเลยแล้วก็การทำงานหลายหน้าจอนะคะคู่กับมือถือหัวเว่ยด้วยเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูดีกว่านะคะก็จะเป็นการทำเอาหน้าจอมือถือเนี่ยขึ้นไปบน Tablet แล้วก็สามารถลากไฟล์ย้ายสลับไปมาระหว่าง มือถือแล้วก็ Tablet ได้อีกด้วยนะโอ้โหนี่ครบครันมากๆเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยที่เขาเน้นย้ำในเรื่องของการทำงานคล้ายๆกับ PC Like ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอย่างนดุจเนี่ยใช้จอ Huawei MateView ใช่ไหมจะเห็นเลยว่าจอที่เป็นจอทำงานเนี่ยอัตราส่วนของเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่ 16:9 มันจะเป็น 3:2 เพราะมันจะมีพื้นที่ด้านล่างเยอะกว่า 16:9 ที่ยื่นไปด้านข้างตัวจอรุ่นนี้เนี่ยเป็น Screen Ratio นะคะอยู่ที่ 3:2 ก็เหมาะกับการอ่านงานพวกงานเอกสารงานเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราต้องใช้พื้นที่แบบแนวตั้งอะแบบอย่างเงี้ยนะคะมากกว่าแนวนอนแนวนอนก็ไว้ดูหนังดังนั้น เวลาที่เราใช้งานพวกนี้เนี่ยคือทุกอย่างออกแบบมาเพื่อตอบรับกับพวกเอกสารต่างๆนะพวก e-paper อ่าน e-book หรือทุกอย่างก็ตามแต่ที่เป็นเอกสารแล้วก็แบบนี้เนี่ยเวลาที่เราถือแนวตั้งแบบเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันอ่ะไม่ได้ยาวแบบปืดขึ้นมาเพราะมันเป็นอัตราส่วน 3:2 อ่ะหรือจะถือแนวนอนแบบนี้เนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่ามันยาวเกินไปเหมือนกันนะคะก็เหมาะกับการพกพาแล้วก็การจับถือในการใช้ 2 ด้านแบบนี้มากกว่าจอแบบ 16:9 นึกภาพดิเนี่ยคือต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ออกแบบมาแบบเป็น 16:9 เพื่อมาดูหนังเต็ม stream รูปแบบแต่เดี๋ยวนี้ก็มือถือก็ไม่ใช่ 16:9 แล้วนั่นดุจว่าเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มหลุดออกจาก 16:9 เยอะเหมือนกันนะในพวกอุปกรณ์ต่างๆพอเป็น 3:2 แบบนี้เนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้ดีนะคะแล้วก็คล่องตัวมากกว่าเวลาที่คุณพกพาแล้วก็ใช้เขียนค่ะต่อมาเนี่ยเรื่องของหน้าจอพอมันกลายเป็น 3:2 ปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะดูได้ไม่เต็มจอแต่เดี๋ยวนี้มันขยายได้หมดอ่ะมันก็ไม่มีผลอะไรปะเนี่ยกูจะดูอะไรอ่ะแล้วนี่หูอย่างลื่นจอเนี่ยมันสบายนะคะพวกดูวิดีโอแบบ60 เฟรมอะไรแบบนี้เนี่ยคือมันลื่นไหลมากๆนะคะตัวสีสันจอเนี่ยได้เลยคือมันโอเคแล้วก็เนี่ยไม่ YouTube ตรงไหนเอาปากกามาวงมัน YouTube ทุกตรงบอกตรงๆมันคือ YouTube ก็คือเล่นได้หมดนะคะตามสบายแล้วเราก็เนี่ยรันไปเลยพี่จะทำอะไรพี่ก็ทำไปอันนี้ดูจากดู aespa อย่างนี้ใช่ไหมคะไปเลยค่ะนี่มาแล้วนะคะ Cause I'm too spicy for your heart นี่ไปละลื่นๆนะคะก็คือเจนว่าเนี่ยแม้ว่าเราจะดูผ่าน G-Box ก็ตามแต่นะคะแต่ว่าการตอบสนองของพวกเครื่องแอประดับเนี้ยพวก YouTube หรือพวกอะไรเงี้ยไม่ได้มีปัญหาเลย สามารถใช้งานได้ดีนะคะ หน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD ตัวนี้อาจจะไม่ได้แบบโอ้สีสวยเวอร์เหมือนดูหนังอะไรอย่างงี้ ถ้าเกิดอันนั้นไปเอา MatePad 11 อาจจะดีมากตัวที่เป็นจอ OLED Display นะคะอันนั้นจะดีมากๆเลย การตอบสนองทุกอย่างเร็วเห็นไหมเราบอกกันเลยว่ามันไม่มีอะไรช้าเลย คือทุกอย่างเร็วมากด้วยชิปเซ็ตของ Snapdragon 7 Generation ที่ 1 ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำให้เครื่องแรงขึ้นเยอะมากๆ การตอบสนองผ่าน G-Box โอเค มันอาจจะกินแบตเยอะขึ้นเล็กน้อย มันอาจจะไม่ได้ลื่นเท่ากับแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น Pure Application บน เป็น native app อ่ะมันก็ native แหละแต่ว่ามันต้องผ่าน G-Box ก่อนอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ G-Box แล้ว CPU มันแรงอ่ะมันจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ มันจะเห็นแบบนี้ลื่นๆเลย ส่วนเรื่องการเล่นเกมเนี่ยขึ้น insert ให้ดูเลยนะฮะต้องบอกว่ามีความลื่นไหลกว่าที่คิดมากอ่ะจัด Genshin Impact ไปนะแอดมินก็ไปเล่นมากับนดุดก็คือลื่นหัวทิ่มใช้คำนี้ดีกว่าลื่นหัวทิ่มนะคะการมี G-Box ก็สบายๆนะเราสามารถล็อกอินเกมได้ผ่านทาง Google ด้วยนะคะก็สามารถเล่นได้เลย ก็คือลื่นไหลกว่าที่คิดแล้วก็ความร้อนเนี่ยโอดไม่ต้องไปจับมันเลยเพราะส่วนใหญ่เล่น Tablet เราจะวางเนาะก็ใส่เคสด้วยก็ไม่รู้สึกอะไรแบบนั้น การใช้ G-Box แบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถเล่นเกมได้ทุกเกมนะนี่ต้องแจ้งให้ทราบก่อนหลายๆเกมเนี่ยเล่นได้อย่างพวกเกม cross platform เนี่ยมันเล่นได้สบายอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร ส่วนอีกหลายๆเกมเนี่ยก็เล่นไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องบอกก่อนว่าหัวเว่ยเครื่องเนี้ยหรือว่า Tablet หลายๆยี่ห้อเนี่ยบางทีอ่ะจุดประสงค์เขาไม่ได้ออกมาเป็น gaming ดังนั้นไอ้นี่แจ้งให้ทราบก่อนว่าใครอยากจะเล่นเกมเนี่ยมันก็อาจจะมีหลายๆเกมที่อาจจะเล่นไม่ได้อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบแต่คนซื้อ Tablet ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำงานกันนะอันนี้พูดตรงๆไม่ได้เข้าข้างหรืออะไรนะอย่างนดุจมี Tablet อย่างเงี้ยก็ไม่เล่นเกมนะเพราะอะไรวะเพราะจอมันใหญ่เกินนดุจว่าเล่นเกมนดุจไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มันใหญ่ไปอะเล่นบนมือถือยังแบบปวดหัวปวดตาเลยหรือฉันอายุเยอะแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เป็นว่าไม่ถนัดกับการเล่นบน Tablet สักเท่าไหร่นะฮะนอกจากเกมจิ้มๆอ่ะแบบแนวแบบ Cookie Kingdom อะไรเงี้ยจิ้มๆอ่ะพอได้อยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบ ROV เงี้ยนดุจจะไม่เล่นบน Tablet เลยไม่ไหว PUBG เงี้ยไม่ไหวเล่นไม่ไหวจ้ะใครเล่นไหวบอกด้วยเด้อมาถึงตรงนี้บ้างนะคะในเรื่องของที่จะพูดหนึ่งก็คือเรื่องลำโพงตัวนี้เนี่ยมี4ตัวดังมากดังสนั่นดังแบบโอ้โหแบบเราเคยพูดเกือบทุกคลิปนะว่าหัวเว่ยควรไปเอาดีด้านการทำเครื่องเสียงนะเพราะว่าถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีเครื่องเสียงที่ค่อนข้างดีเลยโดยเฉพาะเรื่องของลำโพงเนี่ยไม่ผิดหวังเลยเสียงค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะคะคราวนี้มาต่อกันเรื่องรายละเอียดต่างๆเช่นกล้องกันบ้างนะคะกล้องหน้าเนี่ย8ล้านพิกเซลมันจะเป็นแบบแนวกว้างมุมกว้างเลยดังนั้นความคมชัดอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็เน้นวิดีโอคอลแล้วกว้างๆหน่อยสีผิว skin tone ใช้ได้นะถือว่าทำออกมาได้โอเคกล้องหลัง13ล้านพิกเซลก็คมชัดดีนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้เอา Tablet ไปถ่ายอะไรนอกจากถ่ายกระดานถ่าย presentation นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะหรือถ่ายของส่งไปให้ลูกค้าอะไรเงี้ยเล็กน้อยเท่านั้นคือเราไม่ได้คาดหวังอะไรจากกล้อง Tablet มากขนาดนี้อยู่แล้วแต่ว่าที่ติดมาเนี่ยก็ถือว่าคุณภาพกลางๆพอใช้ได้ค่ะส่วนงานวิดีโอรุ่นนี้นะคุณผู้ชมอัดได้ถึงระดับ 4K กันเลยทีเดียวนะ แต่ว่ามีใครอัด 4K ไหมก็อาจจะมีบ้างวางอะไรเงี้ยคืออย่างที่พูดว่ามันสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือ Tablet ส่วนใหญ่แล้วดูคิดว่ามันคืออุปกรณ์ที่เอาไว้จัดการในเรื่องต่างๆมากกว่าที่จะเอามาถ่าย entertainment เต็มรูปแบบนะแต่ว่าก็โอเคก็ให้สเปคมาสูงดีนะคะในเรื่องของกล้องที่ให้มาทั้งตัวภาพนิ่งแล้วก็วิดีโออะไรแบบนี้เนาะคราวนี้มาถึงที่จุดพิจารณาบ้างการออกแบบดีมากเลยมีคีย์บอร์ดมี Pencil มีทุกอย่างแถมให้ด้วยแถม Pencil ให้ด้วยแต่ทุกคนมันเกิดขึ้นแล้ว Pencil ติดไม่ได้อ้าวพี่ถอดเคสก็ได้ดิพี่ จงดูและปลาบปลื้ม ไม่ได้ แต่นะจริงๆแล้วนะดุจมีทางแก้ให้จริงๆไอ้รุ่นก่อนหน้านี้ที่ดุจรีวิวไปอ่ะหัวเว่ยรุ่นที่แล้วอ่ะไอ้ตรงเคสมันจะมีช่องแหว่งให้แล้วเราก็ใส่ Pencil ลงไปได้จึกไม่ต้องพึ่งแม่เหล็กก็ได้เพราะว่าเอาจริงๆนะดุจไม่ได้สนใจอะไรแม่เหล็กเลยรู้ป่ะเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าคุณติดแม่เหล็กได้อะยี่ห้อไหนที่ดุจเคยใช้นะปัดทิ้งก็หลุดหมดอ่ะสะกิดนิดนึงก็หลุดแล้วบางยี่ห้อติดไว้ข้างหลัง ติดไว้ข้างหลังงี้ ติดหลุดเหมือนกันคือเอางี้เราไม่ได้ไปตื่นเต้นอะไรกับไอ้แม่เหล็กนั่นหรอกแต่ว่าเราอยากให้เคสของเขาเนี่ยมันมีที่เก็บ Pencil เหมือนตัวก่อนหน้านี้หน่อยนะเพราะสุดท้ายแล้วมันเก็บไม่ได้อะพี่จ๋า ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นจุดพิจารณามีแค่จุดเดียวคือพี่แถมมาแต่ติดไม่ได้แค่นั้นเลยค่ะไม่มีที่เก็บด้วยนอกนั้นรุ่นนี้นะดุไม่มีอะไรตำหนิค่ะสรุปและท้ายสุดนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเครื่องเนี่ยดีมากนะลื่นไหลดีมากแล้วก็ประสิทธิภาพฮาร์ดแวร์เนี่ยแทบจะต้องบอกว่าหายห่วงนะสำหรับหัวเว่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลำโพงจอภาพเนี่ยเป็น IPS LCD ก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วคุณภาพค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างดีแล้วก็พวก Google หลายๆตัวเนี่ยนดุใช้แอปช่วยหลายๆตัวเนี่ยก็คือนดุใช้ Gbox เนี่ยในการช่วยเหลือ นดุจนะคะในการติดตั้งโปรแกรมหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าไม่ได้แบบทำมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ด้วยราคานี้เนี่ยพอตัดราคา Huawei M-Pencil ไปปุ๊บเนี่ยคุณจะซื้อในราคาประมาณ 5,000 บาทเนี่ยเราคิดว่าถ้าคุณจ่าย 5,000 บาทให้ Tablet เพียวๆเนี่ยก็น่าจะไม่มีอันไหนดีกว่าตัวนี้อีกแล้วนะคะ เพราะว่า Snapdragon 7 Generation ที่ 1 มันเร็วมากจริง ๆ แล้วมันไวมากเลยนะคะหวังว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยจะได้รับข้อมูลที่ดีไปนะ HUAWEI MatePad 11.5 และนี่คือรีวิวเต็มนะคะสำหรับวันนี้ลาพอดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ โอยาซึมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หวัด